Yes.
เลือดนี่นะนี่นะ
อ่า
เยี่ยม มันถ่ายไม่ได้เสร็จก่อนนะ ใช่ไหม
ครับ สอง
เดี๋ยวไปถ่ายให้เสร็จก่อน บอกก่อนเดี๋ยวเผื่อมันจะผิดพลาด
Yes. Turn on. Yes.
แจ็ค
Yes.
เรียกได้ไหม
Yes. เดี๋ยวเดี๋ยว Insert yes yes yes. Off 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 on. Off off off. เอาตัวใหม่เข้าไปนะ เอาออกมาก่อนนะ เอาตัวใหม่ ปิด on แล้วปิด on ภายใน15 วินาที on ช่างมันโทรศัพท์ off
ออฟแล้ว
on off on รอ
โน่ ไง
Yes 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 yes. Off on. โอเค ปิดเลย ลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกด no ก่อน สตาร์ทเลยนะ โอ้ยอย่าเพิ่งไม่รับ ครับ โอ้ย เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่ง ครับ ไม่ปกตินะครับ ปกติ โอเคครับ เอากุญแจมาโชว์นะ ครับร้านช่างกล้าครับก็ immobilizer ครับ